และนี่ก็คือภาพคันจริงของ Honda City ปี 2023 Facelift หรือรุ่นปรับโฉม แทบจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยมาก แทบจะไม่ต่างจากรุ่นเดิม กระจังด้านหน้ามีการดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับลายรังผึ้ง กันชนด้านหน้าและหลังมีการปรับแต่ง และมีล้ออัลลอยแบบใหม่ ในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับ ก็คาดว่าจะมาพร้อมกับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบช่วยทรงตัวของรถ ถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง กล้องมองหลังแบบหลายมุม และกล้องมองเลนที่ติดตั้ง ORVM ORVM ก็ย่อมาจาก Outside Rear View Mirror นะฮะ และที่ยึด ISOFIX ระบบเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ระบบ Infotainment ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เบาะนั่งแบบระบายอากาศ ซึ่งในตลาดอินเดียนะครับ City 2023 ในรุ่นปรับโฉมนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นได้แก่รุ่น SV V VX และ ZX สำหรับรุ่น V ในตลาดอินเดียจะมาพร้อมกับชุดแต่งใหม่และระบบส่งกำลังแบบไฮบริดและเบนซิน ส่วนสเปคที่ขายในประเทศไทยก็คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์และระบบส่งกำลังเหมือนเดิม ก็คือเป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบและเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับ และสำหรับ Honda City ปี 2023 Facelift หรือรุ่นปรับโฉมนั้น การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ด้านหน้ารถนะครับ โดยมีการดีไซน์กระจังหน้าใหม่และมีลายรังผึ้งใหม่ ซึ่งแน่นอนครับ แทบจะไม่มีความแตกต่างจากตัวเดิมเลยนะ ก็คือมีการปรับโฉมเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะครับ ทาง Honda ก็คิดว่ายังคงขายได้อยู่นะ และนี่ก็คือข่าวล่าสุดของ Honda City 2023 ในรุ่นปรับโฉมนะครับ ก็เป็นในเวอร์ชั่นของสเปคอินเดียนั่นเองนะฮะ ส่วนเวอร์ชั่นสเปคไทยนะครับ ก็ไม่ต่างจากนี้นะครับ คล้ายๆแบบนี้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามในการรับชม สวัสดีครับ